ชีวิตของเรา พบผ่านหลายหลากสุขสมหวังมีปวดร้าวปนเป วันเวลาที่แสนเศร้าคงจางไป ไม่นานความสดใส ที่เธอหวังจะคืนมา โอ้พรอัน
หลอกใคร ขอเพียงน้องนางอย่าให้แม่เปลี่ยนใจ อย่าทำให้พี่ชายก็ต้องระบม ศรัทธา ไม่มีท้อ
และผ่านไปอย่างนี้ไม่มีอะไร เหลือเลย ดูเหมือนเรานั้นคงฝันไป ช่างเร็วช่างไวอย่างนั้น
If your broken heart should need repair, then I am the man to see. I whisper sweet things you tell all your friends, they'll come running to me. Here is the man.
ไปแล้วนั่นคือคำตอบ เจอคำตอบอย่างนี้จึงหมด
ความหมายก็ไม่เห็นบ่งบอก ไม่มีคำไหนน่าฟัง
เสียงมาช่วยกัน
ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า จะที่จะเจ็บก็ยอม
โอเคครับสวัสดีครับ ก็ ถือว่าโชคดีนะครับที่มีโอกาสได้ทำงานสวทชนะครับ เอ่อแล้วก็โชคดียิ่งนะที่สวทชมีชมรมดนตรีนะฮะ เอ่อ ตลอดตลอด สามสิบปีใช่ไหมสามสิบปีที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าเอ่อมีโชคดีที่ที่มีโอกาสได้เจอพวกพวกเราเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ เอ่อโดยเฉพาะที่อยู่ในชมรมดนตรีนี่ครับ คือคือมีโอกาสหลายอย่างที่เราเป็นเป็นความทรงจำนะครับไม่ว่าจะเป็น เรา ไม่ว่าจะเป็น ดนตรีที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวงสามเอที่มีความรักมีความกลมเกลียวกัน นะครับ แล้วก็ได้ได้พบน้องๆต่างต่างคนต่างกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานนะครับหรือว่าเป็นผู้เช่านะครับไม่งั้นก็ไม่ไม่รู้จักเจไม่มีทางรู้จักเพื่อนร่วมได้นะฮะก็คือ ดนตรีมันพาเราไปหากันนะครับแล้วก็คนที่อยู่ต่างต่างหน่วยงานหรือต่างต่างภารกิจเนี่ยก็ไม่มีโอกาสเจอกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นทางด้านอะไรที่เราไม่ได้ได้ได้ทำงานด้วยหรืองานวิจัยที่เราถ้าเราไม่ได้ไปสัมภาษณ์ที่ทำงานร่วมกันก็ไม่มีโอกาสเจอกันแต่ชมรมดนตรีทำให้เราเชื่อมโยงกันแล้วก็คุยกันง่ายขึ้นนะครับลืมลืมลืมรอยต่อในเรื่องของ ของงานของ ของภารกิจที่มันห่างกันไปนะครับก็ในส่วนนี้ก็ ก็ อยากจะบอกว่า ไม่น่าเชื่อนะครับว่า ว่าโน้ตเจ็ดตัวแค่นั้นนะครับทำให้พวกเราได้ ทำให้พวกเราได้ ทำให้ทำให้ทำให้โน้ตโน้ตเจ็ดตัวเนี่ยมา เชื่อมล้อเอ่อมา ผูกล้อมเชื่อมโยงพวกเราให้ให้เราเป็นเพื่อนกันให้เราพบกันได้มากขนาดนี้นะครับแล้วก็สามสิบปีที่ผ่านไปมันก็ค่อนข้างจะดูแล้วก็เร็วนะครับแต่ว่าช้าช้าแต่ผมยังจำวันแรกๆที่เรา ที่ ที่มาทำงานแล้วก็วันที่เราได้มีกิจกรรมร่วมกันมันเป็นความสุขเป็นความทรงจำที่ดีนะครับ พี่ๆขอบคุณพี่ๆที่เป็นกลุ่มก่อตั้งดนตรีนะครับที่เราภูมิใจเถอะว่าเราได้ทำสิ่งดีๆให้องค์กรเรานะครับอาจจะอาจจะพูดได้ว่าเราเป็นที่อิจฉากับหน่วยงานอื่นไม่ได้ที่เพื่อนๆหรือคนอื่นเขาไม่เห็นว่าพวกเรามีกิจกรรมขนาดนี้แล้วก็เชื่อมโยงขนาดนี้ส่วนพี่ๆรุ่นก่อตั้งก็ได้ทำอะไรไว้เยอะแล้วก็ต้องฝากรุ่นน้องๆที่ ที่ดูแลดนตรีต่อไปนะครับว่าให้สืบสานแล้วก็สร้างสิ่งดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นในในในองค์กรเราอีกนะครับ ก็ โอเคก็ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ เอ่อที่เปิดใจให้โอกาสในการ ในการเอ่อมามามาแชร์ประสบการณ์แชร์ชีวิตร่วมกัน ผม ผมผมไม่ผิดเหรอ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับผมมาเลยลูกมาเลย
ขอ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 บคุณในความทรงจำดีๆความปรารถนาดีที่พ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 ี่ไม่มีละเพื่อนเพื่อนน้องๆลืมไปลืมไป
พี่พี่ไหน
ใช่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 คือคือไอเรื่องนี้คิดเหมือนกันนะเวลาเดินผ่านเดินผ่านลงหานะ พี่ลงไม่ใช่ลงเอ่อ เดินผ่านตลาดนัดอะทุกทีวันนี้ครับพี่วันดีครับพี่พอพี่สุดท้ายเลยกูไม่ต้องสวัสดีกัน ยกเว้นพี่แมวเดินตลาดนัดก็สวัสดีพี่แมว นะครับก็ก็ขอสุดท้ายขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มีความปรารถนาดีไม่ว่าจะเป็นให้เพื่อนๆหรือตัวหรือหรือตัวพี่เองนะครับแล้วก็อยากจะให้ตรงนี้เป็นมิตรภาพที่อยู่ในความทรงจำเราตลอดไปนะครับในฐานะที่เป็นเกษียณรุ่นแรกของชมรมนะครับก็ เกษียณรุ่นแรกชมรมได้มันจะเป็นเกษียณที่มีทางการนะไม่นับคนที่ลาออกหรือว่าพี่ๆที่ที่ไม่ได้อยู่ในชมรมนะครับก็ถือว่าเป็นเกษียณรุ่นแรกอยากให้สิ่งที่เราทำวันนี้มันเป็นบรรทัดฐานตลอดไป pattern ดีนะครับ pattern มีจัดมีเปิดเบื้องหลังมีเปิดวิดีโอคลิปมีคำกล่าวมีเป็น pattern ที่ดีนะครับดีดีกว่ามาถึงนั่งกินแล้วก็เลิกกันไปนะครับอันนี้อยากให้สืบสานแล้วก็พัฒนาแบบ คือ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 ให้ ให้รู้สึกว่ามันเป็นความประทับใจแล้วก็อยากจะกลับมากันอีกนะครับขอก็สุดท้ายนี้ขอให้พวกเรามีความสุขทุกคนนะครับขอบคุณครับ
บอกบอกแล้วว่างาม ครับเราขอสัญญาว่าปีพี่โต้เราจะให้ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า พัฒนาสื่อสารนะ
ตอนนี้คือพี่ปุ้มกดดันแล้วเพราะว่าพี่ศักดิ์แยกทุกประเด็นไปหมดแล้ว
พูดแล้วนะฮะ
ตัวแล้ว
พี่ศักดิ์พูดได้ดีมากเลยฟัง
ต่อยต่อยก่อนได้เปรียบ
เป็นตัวแทนของ ของผู้เกษียณ ยี่สิบคนของปีหกเจ็ดนี้นะครับแล้วก็ ในวันนี้นะครับก็ พูดได้ครบทุกมิติเลย
พูด
นะครับ
พูดออกมาจากใจ
พูดมาจากใจเลยซึ่งหลายๆอย่างนี้ก็ตรงกับที่ผมอยากจะพูดด้วยแต่พี่ศักดิ์พูดได้ดีกว่านะครับ
ยังมีอีกยังมีอีก
ครับ เรื่องนี้นะเดี๋ยวมีต่อนะครับ
ไม่ไม่คุณคุณเป็นยังไงอีก
อ๋อ อาจจะนึกไม่ออกนะ ตอนที่อยู่เน็กเทคนะครับ ช่วงแรกที่ก่อนที่มีการตั้งชมรมนะ ก็อยากเล่นดนตรีมากเลยนะครับก็ ไปเล่นดนตรีในห้องชมสวนนั่นแหละนะครับเขาก็เล่นกับคุณวรวิทย์มั้งแล้วก็น้องผู้ชายคนมาลอง นะครับก็เป็นจุดแรกนะของการที่เริ่มรื้นเพลงทำให้มีเสียงเพลงภายในอาคารนะครับจากนั้นพี่แอร์ดรอุทัยก็มาแล้วนะครับ แกเล่นไวโอลินฮะไวโอลินนะครับมา พี่โจก็เริ่มมาแล้วเพราะพี่โจนี่เขาเล่นมานานแล้วนะครับก็เข้ามาแตะแล้วตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ย
คือมันศุกร์สิ้นปีป่ะเออนั่นแหละจำได้
ศุกร์สิ้นปีศุกร์สิ้นปีนะครับก็จะมีเครื่องดื่มเครื่องดื่มนิดหน่อยนะฮะก็มา มามีฉลากนะมีฉลากกันนิดหน่อยนะครับตรงนั้น ใช่ ก็เรื่อยมานะครับพอมาปีสี่เก้า ตอนปีสี่เก้าเนี่ย ผมย้าย ย้ายไปสจก่อนสจ ครับพอพอย้ายไปครับเนี่ยรู้สึกมีการขยับในเรื่องของชมรมดนตรีที่เป็นแบบ เป็นเป็นทางการแล้วนะครับช่วงนั้นเนี่ยช่วงนั้นผมยังนึกอยู่เลยนะ ให้ผมไม่ได้ยินข้อมูลอะไรเลย ช่วงนั้นเนี่ยอยู่มาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีแต่ พูดจริงมีแต่ความเครียด โอ้โหนะนะไปทำงานสักพักเนี่ยมาคุยพี่ขวัญเนี่ย จะกลับบ้าน กลับบ้านไม่เก่งอ่ะ พี่ขวัญพูดไงไหมเฮ้ยมาแล้วมาก็ต้องสู้ดิวะ ก็สู้มาเรื่อยๆแหละ สู้มาแบบว่าแผลเต็มไปหมดเลย
จำไม่ได้แก้วไหน
เออตรงนั้นมาแต่ว่าก็ ก็ได้หลายๆอย่างโดยเฉพาะ ดนตรีดนตรีนี่ มาดึงดูดเลยว่าเออพอตอนเย็นปั๊บเนี่ยเราก็ได้มาเจอเพื่อนได้มาซ้อมนะครับตอนเช้าก็ได้มานั่งสภากาแฟกันนะก็ได้มาแลกผงแลกเปลี่ยนการระบายอย่างหนึ่งทำให้เรามีชีวิตต่อสู้ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไล่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับก็มันก็ไปอาจจะไปแตะ ภาพรวมของพี่ศักดิ์ได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับอันนี้เป็นต้อง ต้องใช้คำว่าขอบคุณน้องๆทุกคนนะที่ ที่อะไรนะที่มาร่วมกันนะครับพี่ด้วยนะพี่น้องๆด้วยนะครับก็มาร่วมกันทำให้ ทำให้เราทำให้ทำให้ผมนั่นแหละพี่ก็ได้นะครับ เออมีพลัง มีพลัง ทำให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องตรงนี้สำคัญเลยแต่ว่ามันเป็นส่วนที่ไม่มีใครรู้หรอก นะครับตรงนี้ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณนะฮะ ของที่ระลึกเนี่ย ขออวดหน่อยนะครับของที่ระลึกเนี่ยครับ คนออกแบบนี่คือ โอครับปฏิวัติ
โอ้ ย โอ้มีคุณงามความดีนะ
ปฏิวัติ ครับทั้งถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยครับเขาเขากำลัง
ไม่ดีเลย
รวบรวมภาพอยู่
ความหมายคืออะไรครับพี่ปูนี้
อันนี้นะครับก็เป็นคำพูดขอบคุณนะทุกการเรียนรู้นะครับผลเออนะฮะและความทรงจำที่ดีนะครับก็บางอย่างก็แตะในเรื่องของบทเพลงนิดๆหน่อยๆนะครับก็มารวมกันนะครับ ก็ ชื่อชื่อแล้วก็ สามสิบกันยาหกเจ็ดนะฮะ ทีนี้ตัวเลขครับตัวเลขสามสิบสามขีดสามขีดสองเจ็ดเนี่ยคืออะไรนะครับมันก็คือหวยฮะ ถูกต้องนะครับสายสามคือสามสามปี สามเดือนสิบเจ็ดวัน
ต้องทำก่อนนะ ห้องน้ำมันตัดเลย
พี่ศักดิ์ใครยาวกว่ากันนะครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่สามสิบสามอะไรเนี่ย อายุงานอายุงาน
อายุงาน
ใครยาวกว่ากันพี่
พี่ยาวกว่าแต่พี่อ้วนกว่า
แค่อ้วนทั้งยาวเนี่ยถึง
อ้วนขึ้น
ได้
เยอะ นึกถึงแคลอรี่เลย
นะครับที่เก็บขึ้นมาจากนั้นนะครับเมื่อเราได้แบบแล้ว เห็นไหมแบบตอนนี้อยู่ใน Photoshop แล้วจะไปยังไงต่อ เราก็หาดีเอ๊ะจะไปร้านหนมร้านไหนดีที่ทำเลเซอร์มากัดไอตัวอุปกรณ์ตัวนี้
ร้าน
ครับ
อย่าบอกนะครับว่าบ้านพี่
คุณซอนครับคุณซอน
ว่าแล้ว
คุณซอนให้ความอนุเคราะห์ครับทำตัวนี้ขึ้นมา สวยงามมากนะครับ เราไปทำให้ชิ้นง่ายๆนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะว่าตอนก็คือยิงที่บ้านวิทย์นี่แหละ อย่าบอกนะครับว่าใช้เครื่องที่แฟบแลบทำนะ
งั้นงั้นก็ไม่บอก
ผมขอฟ้องท่านรองผู้อำนวยการในเขตนะให้นำเรื่องนี้เข้าสู่วาระการประชุมหน่อย
ตกวาระตกวาระตกวาระตก
วาระตกนะ ก็เป็นเป็น
ไม่ได้อยู่วงนั้นน่ะ
ด้วย ด้วยฝีมือครับคือไม่มีไม่มีงานเสียเลยครับเพราะชิ้นหนึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยถ้าเสียไปก็ต้องทำใหม่ นะแต่ซอนเขาทุกชิ้นเลย
เสีย
อย่าบอกนะว่ากองไม้ที่สูงท่วมเท่าตึกชั้นหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนั้นเนี่ย
พอทำเสร็จนะครับก็ไลน์มาพี่เสร็จแล้วนะครับ แพ็คจะแพ็คยังไงถามต่อฮะ
ทำต่อ
ถามต่อไม่ธรรมดานะแพ็คยังไง อ้าวเราไปหาถุงเขาไปหาถุงกันก่อนนะ มีถุงถุงอะไรไม่รู้นะมามา ก็สุดท้ายก็คือก็มาเป็นรูปแบบนี้แหละแต่ว่ามันมันไม่เท่ารูปหรอกแต่ว่ามันใช้ได้ กระดาษให้กระดาษของสำนักงานนะฮะมาตัด
ต้องต้อง ต้องทำก่อนวันที่สามสิบด้วยนะเพราะว่าเข้าตึกไม่ได้นะรปภไม่ให้เข้านะ
ทุกอย่างต้องรีบทำนะ
ต้องรีบทำค่ะก่อน
ตอนตอนตอนไปรับของเนี่ยรับตอนเย็นนะฮะนี่คน ครับก็เป็นที่มาของของที่ ที่ได้รับ ความอนุเคราะห์ทำออกมาได้สวยงามมากนะครับขอบคุณโอแล้วก็สอนด้วยนะครับ
ขออนุญาตขออนุญาตเติมนิดนึงครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากวันนี้ไปแล้วเหตุการณ์ก็จะผ่านไปแล้วจะเข้าสู่ ชีวิตปกติของเราที่ทุกคนต้องทำงานพวกพี่ๆก็ไปอยู่บ้านไปหากิจกรรมทำนะฮะ ก็อยากจะบอกว่า ทุกคนมี สามสามสิบปีที่ผ่านมามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเพื่อนๆหรือน้องๆหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น งานแต่งงานไปหมดเลยนะครับ
ในทุกคู่
ไปแล้วนายไปแล้ว
ทุกคู่บนโต๊ะเนี่ย
นี่ไปนี่นี่งานนี่สองสองคนนี้งาน ผ่านวิกฤตโควิดนะการโควิดใช่ไหมครับ ครับ
อันนี้โควิดพี่
โควิดนี่นี่การโควิดเลยนะครับทำไปตรวจไปก็เจอก็ก็เข้าไปแล้วคู่นี้ คู่นั้นไม่ต้องพูดถึงคู่นี้พูดถึงคือมี จัดจัดเต็มขึ้นเวทีกล่าวด้วย คู่เบลอีกคู่เบลที่คู่แรกมาก็เป็นเป็นเป็นเปิดเปิดหัวของชมรมที่แต่งงาน
เปิดหัว
นะครับ แล้ว แล้วคู่สุดท้ายคือคมใช่ไหมครับคู่สุดท้ายที่ที่มีโอกาสได้ไปนะครับแต่ว่าไม่ถึง คนที่เหลือถ้าเกิดจะแต่งก็เชิญด้วยนะครับ ครับก็ก็อันนี้อัน นี่คือคือคือความรักคือความรู้สึกแบบเราเหมือนครอบครัวนะไม่ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นแบบแค่เพื่อนอย่างเดียวมันมากกว่าเพื่อนนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ก็จะมีของของเบลก็จะมีเรื่องของ เวลาพูดให้เพื่อนฟังก็จะเป็นเรื่องของตัวอย่างของ work life balance นะครับตอนเช้าใช้งานเบลถ่ายวิดีโอกันพอตอนเย็นซ้อมดนตรีตอนค่ำกินเบียร์ด้วยกันชีวิตมันเป็นอย่างนี้ครับแล้วเราก็ เราก็แบบรู้สึกเราปรับกับมันได้แล้วเรารู้สึกแบบเออทำงานแล้วมันสนุกนะครับอันนี้คือเป็นอย่างที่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 เอาไปเล่าต่อกันได้นะครับแล้วก็เอ่อคนอื่นๆทั้งหมดนะครับ อย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งคือ สาม เอ็กซ์ นะครับสมาชิก สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ พักด้วยคนหนึ่งที่เข้ามานะครับก็คือ หมายความว่าหมายความว่าเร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 าคัดเลือกเราคัดเลือกด้วยรหัสหกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับแต่มีคนหนึ่งที่ไม่ใช่ศูนย์เก้าแต่สามารถเข้ามาอยู่ได้นะครับ ครับ
คนหน้าแสง
ผมผมไม่ได้พูดนะครับผมไม่ได้พูด ครับก็ แล้วท่านท่านท่านหัวทองนี่คือคนที่ คือคือคนที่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 แบบรู้จักกันด้วยด้วยด้วยการที่แบบว่าเชิญมาเป็นพิธีกรของมาร่วมรายการแล้วกันนาดา Channel แล้วก็ทำรายการอะไรเยอะแยะกันนะครับได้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 เห็นความสามารถของคนที่เป็นมันสมองขององค์กรแต่ว่าบริหารชีวิตได้แบบ ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องเล่าหนึ่งว่าไปดูไปดูนิวเดี๋ยวว่าเขาทำอะไรได้ขนาดไหน เรียกว่าถ่ายรายการไป เปิดประชุมไปเปิด
ขณะนี้ก็เสียบเสียบหูฟังอยู่
ทำอะไรได้มากมายนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบมองไปทุกคนมีเรื่องราวกันหมดเลยนะครับแล้วก็ จริงๆอยากจะ อยากจะ อยากแสดงความรักโดยการอยากจะกอดพวกเราทุกคนแต่โอกาสมันมันคงเป็นไปไม่ได้ขอตัวแทนนะครับเน้นมาขอกอดที่นึง นะครับ เป็นตัวแทน ไม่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 
ผิดคน
ขอกอดแค่แขนพวกเราด้วยนะครับ นะครับแต่ว่า
พี่โจบอกว่าหอมแก้มมาเลย
จริงๆจริงๆทุกคนมีเรื่องราวหมดลืมนี่คนหนึ่ง คนนี้คนนี้คือคนที่เกิดปีเดียวกันนะครับเป็นคนที่ มันเหมือนกับทำไมเราถึงจะ
ปีนักษัตริย์เดียวกันพี่
เอ๊พี่มีมาแล้ว
ทำไมทำไมเราถึงพูดภาษาเดียวกันเข้าใจหมดเลยเพราะว่าเราเกิดปีเดียวกัน
ปีเดียวกันหมายถึงยังไงครับ
ปีนักษัตริย์เดียวกัน
อ๋อปีนักษัตริย์เดียวกัน
ห่างห่างแค่หนึ่งเองครับ
หนึ่งรอบ
ฮะ
โอเค
เจ
ก็
ไปไปข้างนอกเลยใช่ป่ะ
เจไหน เอาเจเหรอ
กีกับเจกีกับเจ
ไปข้างนอกเลยใช่ป่ะ อ๋อจ้า เดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวนั่งก่อน
อ่ะนั่งก่อนครับนั่งก่อนอ่ะต่อครับต่อครับ
ทีนี้มาละ ยื่นไมค์ให้นี้แล้วกัน
ไปคนอื่นก่อนนะ
โอเคก็ก็เมื่อกี้ตอนที่พูดรอบแรกมันยังเหมือนกับมีสิ่งอยากจะพูดอยู่นะครับเป็นสิ่งอยากที่อยากอยากจะแสดงให้พวกเราทราบว่า เอ่อรักพวกเราเหมือนน้องๆเหมือนเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็จะมิตรภาพคงอยู่ต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน